สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ในช่อง huakhai hunk นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่บิ๊ก
อาจารย์พี่บิ๊กแล้วกันใช่
อ่าอาจารย์พี่บิ๊ก พี่บิ๊กเอ่อลองแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธเนศพงศ์หรือว่าเรียกกันว่าอาจารย์บิ๊กนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นอาจารย์ทางด้านสาขาวิชากีฬาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมรรถภาพของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตัวเองก็มาทำธุรกิจด้วยนะครับที่ฟิตเนสพิกพอยต์ยิมย่านปทุมธานีนะครับหลักๆก็
อืม อ่า
จะทำหน้าที่สอนหนังสือนะครับ แล้วก็ดูแลนักกีฬาทีมชาติประมาณ หลายสมาคมอยู่พอสมควร แล้วก็มีสโมสรฟุตบอลอาชีพที่ช่วยดูแลอยู่ครับ
อืม ก็เนี่ยครับวันนี้ที่ผมเชิญอาจารย์พี่บิ๊กมาออกเนี่ยคือ ผมใช้คำว่าครอบคลุมเลยแล้วกัน ก็เรื่องแรกเลยที่คุณผู้ชมฝากมานะครับ เป็นคอนเทนต์ของหัวข้อของวันนี้เลยก็คือ ทำไม
ครับ
นักกีฬาทุกประเภทต้องมีการ weight training เข้ามาช่วยครับ
อ่านะครับก็คือนักกีฬาทุกประเภทเนาะเราต้องแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้ครับ
ครับ
คือส่วนหนึ่งของ skill ทักษะนะครับอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าส่วน performance หรือว่าสมรรถภาพทางกาย
ครับ
นะครับอย่างพี่บิ๊กเนี่ยเราทำหน้าที่ใน part ของการพัฒนาสมรรถภาพทางกายแต่โค้ชของกีฬานั้นๆก็พัฒนาในเรื่องของกลยุทธ์เทคนิคแท็กติกทักษะ
ครับ อ๋อ
ถูกไหมฮะงั้นเราแยกสองอย่างงั้นงั้นเราการทำงานทั้งสองอย่างคือเราเองเนี่ยต้องทำงานไปด้วยกัน
ครับ ครับ
ก็คืออย่างนี้ครับใน part ของ physical fitness นะครับหรือว่าทางในด้านของของสมรรถภาพทางกายที่เราเรียกว่า fitness เนี่ย
ครับ
มันจะแบ่งออกเป็นหลายส่วนนะไม่ว่า speed strength endurance power นู่นนี่นั่นทุกอย่าง
อืมอืมครับ
พื้นฐานของมนุษย์เราเนี่ยถ้าเป็นสมรรถภาพกลไกที่ที่เป็นพื้นฐานมีอยู่แค่ห้าด้าน
ครับครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นนักกีฬาจะมีอยู่เก้าถึงสิบเอ็ดด้านขึ้นอยู่กีฬามีอัตราส่วนที่ต่างกัน
ครับ อ๋อ เพราะแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันสมมุติว่า
อืม
รักบี้เนี่ยใช้ power endurance เป็นหลัก
อืมครับ ครับ
แต่สมมติฟุตบอลเนี่ยใช้ speed endurance เป็นหลักมันก็จะต่างกันงั้นอัตราส่วนในการที่ฟิตเนสโค้ชต้องดีไซน์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
และพอดีไซน์ไปแล้วก็ต้องไปคุยกับโค้ชฟุตบอลหรือโค้ชกีฬาแล้วด้วยว่าเขาต้องการอะไรในแมตช์นี้สมมติว่าทีมชาติไทยเนี่ยเราตีละซีเกมเนี่ยทักษะเราสู้ได้หมดในในอาเซียนเราไม่ต้องอะไรมากเกมรุกเกมรับเอาให้ได้ตามที่วางตัวไว้พอ
อืมอืม อืม
ไม่ต้องไปพัฒนาในเรื่องเทคนิคขั้นสูงอะไรแต่ใช้กลยุทธ์ให้ได้พอแต่พอฝ่ายเราปั๊บเราก็ทำยังไงก็ได้ให้
ครับ อืม
support สิ่งที่โค้ชอยากให้เป็น
ครับ
แล้วเราก็ต้องบอกโค้ชว่าจะหนักเบาได้ประมาณไหนเพราะร่างกายเรามีแค่นี้นะ
ครับ
นั่นคือการทำงานไปด้วยกันดังนั้นจะเห็นว่าใน
อืม
part ของ fitness coach เนี่ย weight training เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่ง
ครับ
แต่ส่วนอื่นเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราแค่พานักกีฬาเล่น
อืม
weight เป็นแต่ทำงานเข้า period กับโค้ชไม่ได้นั่นแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจ
อืม
main หลักของ periodization
ครับ
อันนั้นเป็นหัวใจหลัก
อ๋อ แล้วอย่างสมมติว่าถ้าถ้า drop ลงมาพี่ไม่ใช่นักกีฬาอาชีพ ไม่ใช่นักกีฬาทีมชาติอะไรเงี้ยเป็นคนธรรมดาอ่ะผมยกตัวอย่างคนที่กำลังฮิตอยู่สมัยนี้แล้วกัน
ครับ ครับ
วิ่ง คนหนึ่งได้ชอบไปวิ่ง เขาบอกเขาบอกว่า ชอบวิ่งอ่ะ ถ้าแล้วเกิดวันหนึ่งอินขึ้นมา อยากวิ่งเวลาให้มันดีขึ้นเงี้ย
ครับ
weight training มีผลไหมพี่
มีผลครับคืออันดับแรกเลยพี่ก็ต้องถามว่าระยะเวลาที่เขาต้องการที่จะให้ดีขึ้นเนี่ยกี่สัปดาห์มันจะจบเลยตรงนี้นะสมมติบอกว่าบอกอาจารย์ครับผมต้องการวิ่งภายในหนึ่งปีให้ดีที่สุด
อืม อ๋อ ครับ
พี่ต้องทำไงครับไปทดสอบทดสอบสภาพว่าเขามีจุดดีจุดด้อยตรงไหน
อ๋อ ครับอ๋อ
แล้วพี่ก็อาจจะดีไซน์ออกมาสามทางเลือกหนึ่ง ผมดูแลวที่คุณวิ่งช้าหรืออยากให้เร็วกว่านี้คุณขาด strength พี่ก็เน้น main หลักที่
อืม
strength เน้น weight เน้นอาหารเน้น
อืม
balance ตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าไปดูแล้วคุณขาดเทคนิคการวิ่ง
ครับ
หรือ hamstring คุณไม่ balance กับ quadriceps
อ่า อ่า
คือคือมันจะมีเหตุผลมากมายในการวิเคราะห์ออกมา แล้วก็เอาเหตุผลนั้นอะมาตีเป็นโจทย์ period ให้เขาเลือกว่าคุณจะเอาให้เร็วเท่าที่คุณมี หรือคุณจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างใหม่
อ๋อ
ไทม์ไลน์มันต่างกันมันถึงจะเอามาวางแผนได้
ครับ อ๋อเพราะว่าที่อาจารย์พี่บอกเมื่อกี้อ่า hamstring ผมบอกนะ hamstring ก็คือขาข้างหลัง
เออตัวตัวตัวหา
ถ้ามันแข็งแรงน้อยกว่าข้างหน้าถ้าคุณวิ่งระยะไกลถ้าเกิดเริ่มมีการเร็วขึ้นมันจะปวดหลัง
จะอ่ามันก็จะดึงกล้ามเนื้อส่วน
อ่าแล้วมันก็จะดึงน่องเนื่องอะไรปวดไปหมดเลยอ่าอันนี้เป็นแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ แล้วแล้วเวลาเราสังเกตว่าทุกวันนี้เวลาที่เราดูเรื่องของโซเชียลในการวิ่งเนี่ย skill ทักษะในการวิ่งมันจะมีหลากหลายแบบ
ครับ
มีการวิ่งวางยกสูงยกต่ำมีโอ้โหมีเทคนิคมากมายเป็นภาษาของนักวิ่งเขาอะนะแต่พวกนี้มันอยู่ที่หนึ่งบางคนเนี่ยหนึ่งอัตราส่วนของกล้ามเนื้อแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันใช้ความเฉพาะเจาะจงไม่เหมือนกัน
อ่า ครับ ครับครับ อืม
ถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันถูกต้องตามอุดมคติของแชมป์โลกเลยเนี่ย บางทีปีนี้คุณอาจจะไม่
แล้ว
peak แล้วคุณต้องไปใช้เวลาเกือบปีนั้นเพื่อฝึกการวิ่งใหม่ แต่ถ้าคุณไม่เลือกจะฝึกใหม่แล้วคุณจะใช้สิ่งที่มีอยู่วิ่งให้ดีขึ้น
อ๋อ
ใน part ของฟิตเนสก็จะได้พัฒนาตรงนั้น support ตรงนั้นไป
อ๋อก็จะสั้นลงเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ยกเวทนะครับ ทุกอย่างมีระยะเวลาของมัน
คราวนี้พี่ก็เลยตอบไขว่าถ้ามีคนทั่วไปอ่ะจะกำลังจะไปวิ่ง
ครับ
เขาต้องวาง period ไหมถ้ามืออาชีพ คำว่ามืออาชีพหมายว่าถ้าคุณมีโค้ชที่ที่สามารถแปลผลให้คุณได้จริงๆต้องวาง
ครับ
คือถ้าคุณไม่วางแผน period เลยไม่วางคำนวณอาหารให้ถูกกับ period เลยหรือฝึก weight ตามช่วงเวลาเลยนั่นคือเราก็ มวยวัดน่ะ
มวยวัดใช่มีใจอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ไหมใช่แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดเพราะอะไร
ครับ
คราวนี้พี่ถามว่า weight training เนี่ยบางคนเนี่ยถ้ามันเวลามันไม่ทันแล้วแล้วคุณไม่มี basic movement ไม่เคยเล่นเลยบางทีเราไปใช้เพิ่ม strength ไม่ได้เลย
ครับ
เอาแค่มา conditioning อ่ะคือกระตุ้นการเคลื่อนไหวกระตุ้นกล้ามเนื้อให้เก็บ
อืม
muscle glycogen เหมือนกับคำถามที่บอกว่าทำไมนักบอลต้องเล่น weight
ครับ
พี่จะตอบง่ายๆเลยว่าไม่ได้เอาไปปะทะใครนะ
อ่าอ่า
พี่ต้องการให้ร่างกายเขาเนี่ยกระตุ้นการ load คาร์โบไฮเดรต loading เป็น muscle glycogen ให้เพิ่มขึ้น
อืมอ๋อผมเข้าใจแล้วที่
นี่คือหลัก
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้คำว่านักกีฬาไทยสมัยก่อนนะ
ๆนะ
เราจะเก่งครึ่งแรกมาก
ครับ
แต่พอครึ่งหลังเนี่ย <laughs> ใช่ไกลโคเจนมันหมดมันเออแต่พอเรากระตุ้นให้มันเก็บได้เยอะขึ้นเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นรถอะ
ใช่ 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 ใช่ใช่
สมมติเครื่องละพันห้าเราไปกระตุ้นให้มันเป็นสักพันหกก็ยังดีไม่ต้องสองพันหรอกอ๋อ
ครับ ฮะ ฟุตบอลเนี่ยมันมีการใช้พลังงานผสมผสานกันสมัยก่อนงานวิจัยเนี่ยบอกใช้แอโรบิกเป็นหลัก
ครับ
แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยมันใช้เป็น anaerobic คือไม่ใช้ออกซิเจนพูดง่ายๆว่าใช้ speed มากขึ้นอ่ะ งั้นกล้ามเนื้อมันต้องมีการสะสมไกลโคเจนมากขึ้นแต่พื้นฐานของมันก็คือ
อืม
cardio อยู่ดีคือใช้ออกซิเจนอยู่ดีแต่ทุกครั้งที่
ครับ
speed ทำไมเหมือนกับเกียร์รถอ่ะสมัยก่อนอาจจะใช้ไม่กี่เกียร์แต่ตอนนี้เดี๋ยวก็เร่งอีกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เร่งเดี๋ยวก็หยุดพื้นฐานของ
อ่าอ่า
วี โอ ทู Max หรือการใช้ออกซิเจนต้องเป็นต้องเป็นสำคัญอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอเร่งก็ต้องใช้กล้ามเนื้ออยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นปัจจุบันนักฟุตบอลเราจะเห็นได้ว่าบางคนทำไมมีปริมาณของกล้ามเนื้อที่ ที่ดูดีขึ้น
ลีน
บางครั้งเนี่ยถอดถอดเสื้อผ้ามาเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะไข่
แล้วก็อืม ใช่
แต่พอมันดูไขมันมันต่ำใช่ไหมมันเก็บไกลโคเจนได้ดีขึ้นโอ้โหทำไมซาร่าโหดกัน
ใช่ อืม ซาร่า
โรนัลโดโหดจังแต่พอเราไปเช็คน้ำหนักตัวกับ
อืม
body composition เนี่ยถ้าเทียบกับนักกีฬาเพาะกายเราเป็นไงต่างเยอะ
อ่าครับ
มันไม่มีทางใกล้กันเลยแต่แค่ภาพที่มันออกมา
ครับ
proportion อะทรงอะมันดูมันดูโหดแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้โหด
อ๋อ อ่าอ่า ก็เนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาแบบ เอานักบอลสมัยก่อนกับสมัยนี้เลยรูปเกมที่สังเกตไหมสมัยก่อนอ่ะจะเอื่อยๆซูเปอร์สตาร์ที่แบบสับขาหลอกอะไรจะเยอะแต่เดี๋ยวนี้ผมยกตัวอย่างอ่ะพวก
ครับ ใช่
ลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้หรืออะไรเงี้ยโหเขาวิ่งกันทั้งเกมเลยไล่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 แล้วแบบ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่หมดอ่ะผมก็แบบเฮ้ยผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่า คือวิทยาศาสตร์การกีฬาผมว่าช่วยเยอะอะแบบเออแล้วมันกลายเป็นแบบว่าคนดูมันสนุกขึ้นมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วบวกกับนักกีฬาดูดีขายของได้เออแล้วทีนี้พี่มามาคำถามที่สองเลย
ครับ อ่าใช่ ครับ ครับ
คุณผู้ชมเขาอยากรู้พี่ว่าการที่เขาจะมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย
ฮะ
แล้วสมมติผมผมผมไม่ใช่นักเพาะกายนะผมอยากผมชอบเตะบอลแต่ผมอยากเล่นเวทให้ตัวมันใหญ่อะ
ฮะ ครับ อืม
ผมจะ speed ตกลงไหมกล้ามเนื้อผมเยอะขึ้น
อ่า ครับคือเป็นอย่างนี้ พี่พี่ขออธิบายเรื่องของใหญ่ก่อนนะครับ
ครับอ่า
คือกล้ามเนื้อใหญ่ในนักกีฬาเนี่ยมันมีสองประเภทใหญ่ๆคือ
ครับ
hypertrophy แบบเขาเรียก hyperthermia ก็คือเพิ่มเซลล์จริงๆ
ครับ
คือนักเพาะกายเราเนี่ยอยากเป็นแบบนั้น
อืมอืม
คือเพิ่มที่เซลล์กล้ามเนื้อเขาเรียก myofibril เล็กๆๆๆอ่ะเพิ่มจริงๆให้มันหนาแน่นจริงๆกับอย่างที่สองคือ
อ่า ครับ อ่า
hypertrophy แค่มีการเกิดการเก็บไกลโคเจนให้มันมากขึ้น พี่ถามหน่อยว่าตอนที่เรา
อืม
diet อ่ะเรากินแคลอรี่ deficit ติดลบถูกไหม
ใช่ติดลบ
กล้ามเนื้อเซลล์มันเพิ่มขึ้นได้จริงปะ
ไหน
แต่ว่าตอนที่เรา diet อ่ะ ผิวหนังเราบางลง
อ่าอ่า
อิสระของไขมันที่อยู่ตามแทรกกล้ามเนื้อกับผิวหนังมันไม่มีถูกป่ะ
ครับ
พอเราปั๊มคาร์โบไฮเดรตเข้าไปปุ๊บอินซูลินจับเข้ามาเต็มที่ปุ๊บฟูไหม
อ่าอ่า ครับ ฟู
แสดงว่ามันใหญ่แบบไหนมันใหญ่แบบการแค่ปั๊มปั๊มพวกนี้เข้าไป
อ๋อ ครับครับครับ
แต่ว่าเซลล์กล้ามเนื้อไม่ได้เพิ่มจริงๆ นี่คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือเราพัฒนาในช่วงของของ
เออ ครับ
off season หรือการ bulk นะ
อ่า
จริงๆอันนั้นเราต้องการเจตนาให้มันเพิ่มที่เส้นใยเซลล์จริงๆงั้นสองอย่างนี้เราต้องแยกให้ออกก่อนนะครับ
เซลล์อ่าครับ อ๋อ
งั้นนักกีฬาฟุตบอลพี่บิ๊กเนี่ยเวลาที่เขา diet ช่วง pre-season หรือก่อนแข่ง หนึ่งถึงสอง เดือนทำไมหุ่นมันโหดมากแต่เขาไม่ได้เพิ่มกล้ามเนื้อเลยไขมันมัน
อืม ครับ ต่ำลง
ต่ำแล้วเขาเขาฟูเขาโหลดไกลโคเจนได้
ครับ
มันก็เลยฟู
เพราะว่าเขาสร้างมาเพื่อให้เก็บให้เก็บให้เก็บอ๋อเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
เราต้อง หนึ่งเลยเราต้องรู้เป้าหมายของเราก่อนว่าเราจะไปแนวไหน
ใช่ ใช่ ถูกคราวนี้มันก็ตอบต่ออีกว่ามันหนักไหมก็ในเมื่อเซลล์กล้ามเนื้อเราไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายมันแค่โหลดไกลโคเจนหรือพลาสมาของเหลวหรือเลือดเข้าไปได้มากขึ้นมันไม่ได้หนัก
ครับครับ
พอไม่ได้หนักการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวมันก็ไม่ได้สูญเสียอะไรมากพอชั่ง
อืม
weight อ่ะเจ็ดสิบก็คือเจ็ดสิบนั่นแหละ
ครับ
แล้วไขมันที่หายไปอีกกับกับตัวพลาสมาที่เพิ่มอีกมันก็หนักเท่าเดิมนั่นแหละ
อ่า
แต่แค่มันดูโหดเพราะภาพมันออกมามันเท่
อ่าอ่าอ่าครับ
ใช่ไหม ไม่ได้หนักขึ้นเลยครับ
อ๋อ
มีหนำซ้ำพวกกีฬาฟุตบอลหรือรักบี้เนี่ยเวลาเราฝึกเราไม่ได้เล่น weight อย่างเดียว
ครับ
เรามีการฝึกความเร็วมีการฝึก quickness มีการผสมผสานอยู่ซึ่งกล้ามเนื้อคนเรามันมีผสมกันอยู่หลาย type
ครับ
มันถูกกระตุ้นไขว้กันอยู่
ครับ
มันจะไม่ช้าลงแต่ถ้าเราเล่น weight อย่างเดียวเหมือนพวกเราเนี่ยเราไม่ได้ไป
อ่าอ่า
speed เลยนะเนี่ย
อ่าอ่าครับ
ช้าแน่เพราะว่าในกลุ่มกล้ามเนื้อ fast twitch หรือกล้ามเนื้อที่เป็นให้ความเร็วอ่ะมันไม่ได้ใช้งาน
อ๋อก็คือซ้อมต่างกัน
ใช่
อ๋อ
มันใช้สองอย่างร่วมกันอยู่
แต่ถ้า แต่ถ้า basic ส่วนใหญ่เหมือนกันอยู่แล้วไม่ได้มีพิเศษอะไรเลย
ถูก ถูกถูกแต่มันมีคำมันแต่ว่ามีข้อสงสัยตรงนี้ว่า
อ๋อ
ถ้าในช่วงของ off season อันนี้ให้ดีนะฮะ off season เจตนาของพี่บิ๊กต้องการให้นักกีฬากลุ่มนี้เพิ่มกล้ามเนื้อจะเพิ่มแบบเซลล์หรือไม่เพิ่มแบบเซลล์ไม่รู้
ครับ
แต่มีเวลาเหลือเฟือเลยโควิด สาม เดือนปิดสมมตินะ
ครับ
เฮ้ยเพิ่มกล้ามเนื้อหน่อยเพราะดูแล้วอัตราส่วนหลังบางเหลือเกินอกบางเหลือเกินต้นขาน้อยเหลือเกิน
อ่าอ่าอ่า ครับ
เล่น hypertrophy เลยเหมือนหลักการ
อืม
building นี่แหละ
อืมอ่าครับ
เราต้องทำไงก่อนคำนวณอาหารให้มันบวก
อ๋อ
อาหารต้องบวกนะสองต้องทำลายกล้ามเนื้อในขั้นเซลล์ต้องยกแบบ
ครับ
สิบสอง อาร์ เอ็ม อะไร
อ่า
ในช่วงนั้นเกิดกล้ามเนื้ออะไรฮะฉีกขาดเสียหาย
อืม
ต้องการให้อาหารไปซ่อม ช่วงนั้นถามว่าช้าไหมช้าแน่
อ่าครับอ่าอ่าอ่า
ถ้าเล่นแบบนั้นยังไงก็ช้าแน่แต่มันช้าในช่วงของ
ช้าครับ
period นั้น
อ๋อครับ
เราก็ต้องบอกฟิตบอกโค้ชว่าโค้ชครับ ช่วงนี้ผมเจตนาเพิ่ม muscle mass ให้นักกีฬานะ ช่วงนี้เราไม่มีการแข่งขันเนี่ยทางโค้ชเนี่ยฝึกในเรื่องกลยุทธ์ต่างๆ อาจจะช้าหน่อยอืดหน่อยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
พอโค้ช get concept กับเราเป็นไง เข้าใจเราไง
อ่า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 
พอผ่านช่วงนั้นได้ปั๊บก่อนเปิด season อีก สอง เดือน พี่บิ๊กก็เปลี่ยนจากยก hypertrophy เป็นอะไร เป็น strength
ครับอืม
เป็น power เป็น power lifting เป็นอะไรก็แล้วแต่
อืมอืมอืม ครับครับ
กล้ามเนื้อมันก็ไม่เกิดการฉีกขาดเสียหาย มันก็ไม่ระบม
อ่าอ่า
มันก็ไม่ช้า
อืมอ๋อผม get ละ
แล้วพอช่วง strength เป็นไงครับ จากที่เรากินบวกมากกว่า สอง เท่า สาม เท่า ก็เหลือแค่กินให้มันพอดีที่ใช้
อืม
คราวนี้มันเลยเป็นคำตอบว่าจะช้าไม่ช้ามันอยู่การวาง period แต่ถามว่าถ้าเล่น hypertrophy อืดตึงไหม
ยาว
ตึงแน่ พรุ่งนี้จะแข่งเอเชียนเกมยังยกกัน สิบสอง อาดอาดช้า
ๆอ๋อ
ช้า แต่เวลาแข่งปึ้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 ง
อ่าอ่าอ่าอ๋อเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอ่าคนที่ดูในช่องผมเนี่ย
เลยอ่าใช่ไหม ใช่ไหม ครับ
ถ้าคุณไปเห็นนักฟุตบอลในช่วงที่เขาจะ pre-season เนี่ยถ้าเขายกปั๊ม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 เงี้ยไม่ใช่ไปบอกเขาบอกว่าเอ้ยมึงไม่โฟกัสมึงผิด <laughs> ไม่ใช่นะครับ
อย่าไปตกใจ ถูก เขาไม่โฟกัสแล้วครับเขาโฟกัสที่
อ๋อ มันคนละแบบ
เขาโฟกัสที่ระบบประสาทการเคลื่อนไหว
อืมแล้วทีนี้พี่แสดงว่าเนี่ยเป็นคำถามจากทางบ้านเนี่ยคำถามที่สามเข้ามาพอดีเลย
ประมาณ
นักกีฬา ควรจะต้องคุมอาหารไหมกินอาหารยังไง
นี่ไงนะครับ
เออ
สมมุตินะว่า off season เรากำลังเพิ่มกล้ามเนื้อเรามีเวลาเล่น
ครับ
คนนั้นเนี่ยสมมติไขมันมันเยอะเหลือเกิน
อ่า
อ้วนเหลือเกิน เราก็คำนวณมัน ไม่ต้องบวกก็ได้ หรือบวกนิดหน่อย
เออเออ
เพื่อเราเจตนาให้มันแอบให้มันแอบลบบ้างหรือ หรือเจตนาให้มันลบบ้าง เพื่อไขมันมันลดลง
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าคนเนี้ยร่างกายมันดีอยู่แล้วนักกีฬาเปอร์เซ็นต์ไขมันมันต่ำอยู่แล้วไม่สูงอยู่แล้วมันกินบวกอีกร้อยสองร้อยต่อวัน
ครับครับ อืม
fat ก็ไม่เพิ่ม
อ๋อ
มันก็สามารถเล่นได้ ดังนั้นก็เลยตอบว่าทำไมนักกีฬาแต่ละคนถึงต้องคุมอาหารไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องการให้เจตนาคือ body composition เนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายยังไง
อืม
สอง ถ้าเกิดคนนั้นเนี่ยมันไขมันมันอ้วนตลอดเนี่ยยังไงก็ต้องเจอแคลอรี่ติดลบ deficit อย่างแน่นอน เพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่ามันมีงานวิจัยชัดเจนว่าในนักกีฬา performance เนี่ยถ้าไขมันมันสูงกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป มันส่งผลต่อฮอร์โมน
สิบเอ็ดนะครับ
ได้ขึ้นไป ฮอร์โมน
อันนี้ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจมากเลยพอเวลา ทุกกีฬาทุกชนิดกีฬาเลยคนเขาอาจจะไปตีกอล์ฟ
ง่า
ตีเทนนิสวิ่งหรือเตะฟุตบอลหรือรักบี้ก็ตาม
อ่า ครับ
แน่นอนปัญหาการบาดเจ็บมันมีแน่นอน
ครับ
สิ่งที่ผู้ชมเขาอยากรู้อะพี่เขาควรจะทำไงต้องไป
ครับ
recovery ไปซ้อมต่ออดทนหรือพัก
ครับ อย่างนี้พี่ให้คำศัพท์อยู่สองคำนะครับคือร่างกายเวลาที่เรากำลังพัฒนาหรือซ่อมแซมเสริมสร้างเนี่ย
ครับ
เราเรียกภาษานะเขาเรียกว่าสภาวะ anabolic
ครับซ่อมแซมเสริมสร้างอืม
เดี๋ยว อ่าใช่ใช่ซ่อมแซมถ้าสภาวะที่ทำลายเขาเรียก catabolic
ครับ
ใช่ไหมครับงั้นเวลาที่ร่างกายเรา diet ร่างกายติดลบนั่นคือทำลายเป็นหลักคือ catabolic เป็นหลัก
อ่าอ่าครับอ่าอ่า
งั้นในวันวันหนึ่งเวลาเราวาง period สมมุติว่าเป็น pre-season ใกล้จะแข่งแล้ว
ครับ
สมมติอีกสองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ยร่างกายเราเราต้องควรจะแตะ catabolic ให้น้อยที่สุด
อืม
แคลอรี่ต้องไม่ติดลบให้น้อยแทบไม่ติดลบเลย
ครับครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
งั้นการซ่อมแซมเสริมสร้างก็จะเกิดทุกๆวัน ที่เรานอนหลับที่เราทุกอย่าง
อืม ครับ
ถ้าเมื่อไหร่นะสังเกตได้เลยว่าถ้าเราฝึกซ้อมกันเป็นเดือนๆแล้วร่างกาย overuse ง่ายที่ไม่ได้เกิดจากการกระแทกหรือผิดจังหวะอะไรนะ
อ่าอ่าครับครับ
ไอ้นี่ก็ตึงไอ้นั่นก็เจ็บไอ้นั่นก็
ครับ
ปุ๊บปั๊บแสดงว่าคุณอยู่ในสภาวะ catabolic เยอะเกินไป
อ๋อเมื่อก่อนผมอยู่ในสภาวะตลอดเวลาตอนเล่นรักบี้
หนึ่ง catabolic เป็นไปหนึ่งอาจจะหนึ่งรับประทานอาหารไม่เพียงพอ
<laughs> ครับ
หรือรับประทานพอแต่ร่างกายดึงมาใช้ไม่ได้หรือดึงมาใช้ไม่ทัน หรือการพักผ่อนเราไม่เพียงพอหรือพักผ่อนพอแล้วแต่ไม่อยู่ในขั้นที่จะการซ่อมแซมได้ทัน
เออ อืม
ถ้าซ่อมแซมไม่ทันกินไม่ทันทำไงครับไม่เพิ่มอาหารก็ไปลด volume ฝึกไม่ลด volume ฝึกก็ต้องไปเพิ่มเวลานอนหรือพักผ่อนถูกไหม
ครับใช่
งั้นสามอย่างนี้คือ fitness coach ต้องมีความเข้าใจในการปฏิบัติอย่างแท้จริง
อืม
ถ้าคุณอยู่ใน phase ติดลบเจ็บออดๆแอดๆผมถ้าคุยกับผมใน part ที่ไหนนะถ้าคุณ balance สามสิ่งนี้ไม่ได้คุณไปหากายภาพไปยังไงก็เจ็บอีก
เออเออเออ
ยังไงก็เจ็บอีก
ครับอ๋อ
แต่ถ้าก็สมมติว่าคุณ balance anabolic ได้แล้วร่างกายซ่อมแซมเสริมสร้างได้ดีต้องแต่มันเกิดการบาดเจ็บเฉพาะว่ามัดนั้นมันเสีย balance กันหรือมัดนั้นมันใช้งานมากเกินไปหรือมันใช้เกินไปอันนั้นเนี่ยใน
ครับ
part นั้นมันยังพอแก้ไขได้ง่าย
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นนักกีฬาอาชีพนักกีฬาสมัครเล่นหรือเล่นขำๆเนี่ย
ได้ง่าย
กินซ้อมนอนนี่สำคัญมาก
ครับใช่ ถูก
ใช่ไหมผมเข้าใจแล้วอย่างเนี่ยพอพี่พูดมาเคลียร์หมดเลยอย่างอย่างช่วงไอ้คนชอบมาถามผมว่าเนี่ยพี่ครับผมอยากกล้ามใหญ่อันนี้วนมาเรื่องเพาะกายนะนะกล้ามเนื้อแล้วนะ
ใช่ ครับ
อยากกล้ามใหญ่คนก็ชอบคิดว่าผมอยากจะเบ้าขึ้นไป
ฮะ
เบ้าคือการกินเยอะ
ถูก
สนใจแต่น้ำหนักบนตาชั่ง
ใช่
อาหารที่เขากินก็คืออะไรกินเย็นตาโฟสองชาม <laughs> ข้าวหมูกรอบสองชามเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่อาหารกล้ามเนื้อ
ครับ
ไม่ใช่อาหารกล้ามเนื้อไม่พอมันไม่ใช่อาหารที่ recovery ที่มันแบบ
ใช่
เออบวกกับพวกนี้ ผม ไม่มีเวลานอนเลยครับยิ่งพังเข้าไปใหญ่
ถูกต้องใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นทุกกีฬาก็คือต้องกินอาหารกล้ามเนื้อให้มัน recovery
ถูก ถูกใช่ซ่อมแซม
ซ่อมแซม แล้วก็พักผ่อนอ๋อผมเข้าใจแล้ว
ใช่เหมือนมีคนถามอ่ะพี่ไข่ครับผมอยากไหล่ใหญ่ๆผมเล่นไหล่ทุกวันได้ไหมหรือว่าผมเล่นอกแบบสามวันหรือสองวันต่อสัปดาห์ได้ไหม
อ่า เออเออเออ
พี่ไข่ตอบว่าไงอ่ะ
ก็ ผมต้องถามเขาว่า แต่ผมเล่นแล้วปวดนะผมเล่นไม่ไหวอะ
อ่า
สมมติผมเล่นอกวันเนี้ยอีกวันนึงผมเล่นไม่ได้อะ
อ่า ใช่
เออแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าพวกที่เขาเล่นทุกวันอะเขาเล่นเบาไปหรือว่า
นั่นแหละคือคำตอบคำตอบที่ถูกต้องเลยเราบอกว่าถ้าคุณ
เออ
recover ทันคุณจะเล่นกี่วันก็ได้
อ๋อโอ้โหคลิปนี้สุดยอดเลยอ่าครับ
ถูกป่ะ คือคุณจะเล่นอกทุกวันก็ได้ถ้าพรุ่งนี้คุณเล่นน้ำหนักเดิมได้น้ำหนักเดิมได้
อืมอืม
สมมติคุณเล่นสี่เซตสามท่าพรุ่งนี้คุณเล่นได้พรุ่งนี้คุณเล่นได้คือคุณแม่งสุดยอด recovery อ่ะ
อ่า
แต่ถ้าคุณพรุ่งนี้คุณยกน้ำหนักเดิมไม่ได้เลยหรือไม่ถึงสัก
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักนั้นคุณพักมันเถอะ
อ๋อโอ้โหนี่เคลียร์มากแล้ว
ใช่ไหม
แต่ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่มัน recovery เร็วๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันกินดีแล้วมันก็นอนเต็มๆมันถึงร่างกายมันถึงแบบ
อ่ะ ใช่ ใช่ ถูก
อ๋อ
anabolic มันก็สูงไง
อ๋อ
คือก็คือสภาวะซ่อมแซมเสริมสร้างมันก็สูงไง
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ เอามาใส่เพาะกายนะพี่
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อก่อนที่บอกผมสายปฏิบัติ
อืม
นั่นสายทฤษฎี
ฮะ
มันเลยไปได้แค่นี้ไงไปทางสายใดสายหนึ่งแต่พวกเมืองนอกเนี่ยที่เขาไปไกลเพราะว่าเขามีแบบนี้เข้ามาช่วย
จริงๆแล้วจะเป็น old school หรือ new school พี่ว่าทุกอย่างมันก็คือสรีรวิทยาเดียวกันอะไก่แต่เพียงแค่ว่าคำว่า
ครับ อ่าครับ
old school อาจจะแบบไปในทางกับเขาเรียกว่ายึดถือแบบสำเร็จของผู้ที่สำเร็จตามตามกันไป
อ่าครับ
แต่บางทีถ้ามันไปคลิกกับ genetic หรือหรือร่างกายคนนั้นพอดีไอคนนี้โชคดีไป
อ่าอ่า
แต่ว่าไอ้มันไม่คลิกกับไอคนนึงมันก็ตอบคำถามไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ไปแก้ไขด้วยประสบการณ์ถูกไหมฮะจริงๆมันก็คือวิทยาศาสตร์
ครับ อืมก็เนี่ยครับเดี๋ยววันนี้นะครับ อ่าอาจารย์พี่บิ๊กเนี่ยก็จะมีสิ่งมาฝากคุณผู้ชมก็คือเดี๋ยวอันนี้เป็นคำถามจากที่บ้านเหมือนกันว่า
ครับ
เนี่ยถ้าเขาอยู่บ้านแบบไม่มีอุปกรณ์เลยเดี๋ยวผมจะเป็นนักเรียนให้เลยวันนี้
ครับ
มีท่าไหนบ้างที่แบบว่าอยู่บ้านแล้วเขาแบบอยากมีร่างกายที่ฟิต ที่ดีขึ้นแบบเอาแค่แบบว่า
ครับ
อยู่บ้านแล้วแบบเดินขึ้นบันไดไม่หอบหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า
ครับ
มันสามารถผมใช้คำว่าพัฒนาศักยภาพของเขาให้ชีวิตเขาแบบโอเคขึ้น
ส่วนใหญ่เนาะอยู่บ้านก็เป็น body weight เนาะ
อ่าครับอ่ะ
ถ้าเป็น body weight ท่าที่สามารถทำ tension หรือท่าท่าที่ทำความหนักได้ค่อนข้างง่ายๆก็จะพวก leg lunge นะครับหรือพวก
ครับ
burpee burpee เป็น power นั่นไง
อ่าครับ
คือเวลาพี่แนะนำท่าที่เป็นกึ่ง power เนี่ยพี่จะไม่ค่อยแนะนำเพื่อสุขภาพทั่วไปเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าคนนั้นเนี่ยสภาพร่างกายพื้นฐานเป็นยังไง
อ่ะเขาเท่าไหร่อ่าครับ
พอปุ๊บ burpee ปั๊บมึนหัวเป็นลมวูบเลยก็มีนะ
อ่าอ่า <laughs> ครับ
งั้นง่ายๆก่อนอย่างเช่น leg lunge หรือ squat พวกนี้มันทำง่าย
ครับ อ่าครับ
และและถ้าเกิดมันเสียสมดุลหรืออะไรเงี้ยมันยังเอาตัวเองอยู่
อ่าครับ
นึกออกไหมอย่าง push up เองบางทียังยากไปเลย
อ่าครับ
สำหรับบางคนที่ไม่เคยเนี่ย
ครับ
บางทีให้ไปยืนริมกำแพงวิดพื้นก็ยังพอได้
อ่าครับ
แต่ถ้าสังเกตไหมว่าเวลาพวกเราเนี่ยเวลาไปแนะนำท่าอะไรที่มันเป็น original จริงๆเนี่ยคนก็จะบอกว่าเอ้ยเพาะกายหรือเปล่า
อืมอืม
มุมเป็นนักเพาะกายเนี่ยบางทีมันก็เป็นลักษณะที่พี่บิ๊กต้องเคลียร์นะเราไปดูนักกีฬานักฟุตบอลไปดูนักกีฬาโบลิ่งโปโลน้ำนู่นนี่นั่นเนี่ยหลายอย่าง
ครับ อ่า ครับครับ
พอ first impression มาเห็นนักเพาะกายไอเนี่ยมันต้องพาเล่น
อ่าเล่นนัก
อะไรใหญ่หนักแน่นอนเลยทั้งที่ภาพลักษณ์ก่อนที่เราเป็นนักเพาะกายเราก็ทำพวกนี้มานานแล้ว
อ่าครับ อ่าครับ
เราต้องค่อยๆเคลียร์ทีละอย่างทีละอย่าง
อืม
สุดท้ายนะมันอยู่ที่การอธิบาย แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกได้จริงประมาณนั้น
อืม ครับก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์พี่บิ๊กมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์พี่บิ๊กพาไปชมยิมว่าเป็นยังไงอ่าสุดท้ายนี่อาจารย์พี่บิ๊กช่วยฝากยิมของอาจารย์พี่บิ๊กหน่อยว่าอยู่แถวไหน
ครับ อ่า ได้ได้ ครับก็พิกพอยต์นะครับตั้งอยู่บริเวณตลาดพูนทรัพย์นะครับใกล้ๆกับสามแยกทางไปปทุมธานีหรือสังเกตง่ายๆก็คือตรงโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสนะครับวิ่งมาจากฟิวเจอร์พาร์คนะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับถ้าเราเลี้ยวขวาไปทางนครนายกนะเราเลี้ยวซ้ายตรงยาวมาเลยครับผ่านทางด่วนเลยทางด่วนมาแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆก็ถึงนะครับครับ
อ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมาพิกพอยต์ยิมเนี่ยผมบอกเลยบรรยากาศยิมดีมากคือแบบ สวยงามอุปกรณ์ไฮเทคแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็ที่จอดรถ
ครับ
กว้างมากนะครับเออก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
เยอะครับใช่
Subscribe ให้ผมหน่อยสำหรับใครที่อยาก train private gym นะครับก็ให้ผม train นะครับหรือ ยิม Studio Aloha นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอด studioaloha นี้นะครับผม วันนี้ขอบคุณพี่บิ๊กมากนะคร
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ